นายนวนิตย์ พลเคน ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ 4 ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร โดยเมื่อวันพุธที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 8:30 น.ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ 4 ได้เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อหารือข้อราชการ จากนั้นเวลา 9:30 น.นายนวนิตย์ พลเคน ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานการประชุมติดตามผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการและการขับเคลื่อนแบบบูรณาการในระดับพื้นที่ของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 รอบที่ 2 เขตตรวจราชการที่ 4 โดยมีนางลัคนา พงษ์พานิช เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชน ผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกรม และเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาคร เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสาครบุรี ชั้น 4 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อรายงานผลการก้าวหน้าของการดำเนินงาน ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 รายงานผลการวิเคราะห์สภาพการผลิต การตลาด และปัญหาสำคัญของสินค้าเกษตร รายงานผลการดำเนินงานโครงการการขับเคลื่อนเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง และรายงานผลการติดตามเร่งรัดลูกหนี้กองทุนหมุนเวียนเพื่อการเกษตรและผู้ยากจนของจังหวัดสมุทรสาคร จากนั้นเวลา 13:30 น.ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ 4 นายนวนิตย์ พลเคน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ณ แปลงเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมต์ ตำบลโรงเข้ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ของนายจรูญ ทรัพย์สิริ เกษตรกรดีเด่น สาขาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 เกษตรกรผู้นำเทคโนโลยี นวัตกรรม มาใช้ในการปรับปรุงการเพาะเลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมต์ให้มีต้นทุนการผลิตที่ลดลง เช่น การใช้โซลาร์เซลล์ลดค่าไฟฟ้า การใช้เครื่องผสมอาหารอัตโนมัติ การใช้เครื่องให้อาหารอัตโนมัติ การใช้เครื่องเติมอากาศ การปูพื้นบ่อด้วย PVC และการคุมตาข่ายเพื่อลดการเกิดโรคระบาดและศัตรูธรรมชาติ โดยในการใช้โซลาร์เซลล์เพื่อลดต้นทุนการผลิต เดิมใช้ค่าไฟหลักแสนต่อเดือน เมื่อใช้โซลาร์เซลล์แล้วสามารถลดค่าไฟได้ 30% ต่อเดือน จากนั้นเวลา 15 นาฬิกา ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ 4 นายนวนิตย์ พลเคน ลงพื้นที่เยี่ยมชม แปลงเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือ ตำบลโรงเข้ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อให้กำลังใจกับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือ จากนั้นเวลา 15:30 น.ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ 4 นายนวนิตย์ พลเคน ลงพื้นที่ แปลงเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาสลิด ตำบลโรงเข้ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ของนายสมพรจันทอง มีเนื้อที่เพาะเลี้ยงทั้งหมดจำนวน 10 ไร่ ปัจจุบันเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาสลิดในพื้นที่ประสบปัญหาน้ำเสีย ลำคลองสาธารณะมีความตื้นเขิน ทำให้เกษตรกรไม่สามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำที่ใช้ในการเลี้ยงปลาสลิดได้ ปัญหาต้นทุนการผลิตสูง ราคาอาหารแพง และปัญหาผู้รับซื้อผลผลิตมีจำนวนน้อย ซึ่งเกษตรกรไม่สามารถต่อรองราคากับผู้รับซื้อได้ โดยตำบลโรงเข้ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร เป็นแหล่งผลิตปลาสลิดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ปัจจุบันเกษตรกรขายแบบยกบ่อ ไม่มีการแปรรูปในพื้นที่ จากนั้นเวลา 16:30 น.ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ 4 นายนวนิตย์ พลเคน ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลโรงเข้ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นศูนย์ที่ประสบความสำเร็จในการลดต้นทุนการผลิต ด้วยการผลิตและขยายพันธุ์แตนเบียนบราคอน ที่ใช้ในการป้องกันกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าว ที่เป็นศัตรูพืชสำคัญของมะพร้าวน้ำหอม โดยมีนางสุกัญญาแอนนิหน รองประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลโรงเข้ เป็นผู้เรียนรู้และนำความรู้มาถ่ายทอดให้กับสมาชิก และเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง จนทำให้การระบาดของหนอนหัวดำมะพร้าวในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครลดลงอย่างต่อเนื่อง และยังขยายผลการดำเนินงานของกลุ่มจนสัมฤทธิ์ผล สามารถต่อยอดผลิตตัวอ่อนของหนอนผีเสื้อข้าวสาร และไข่แตนเบียนปลาค่อนให้กับกลุ่มเครือข่ายอื่น ๆ ในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง เช่น จังหวัดสมุทรสงคราม ราชบุรี นครปฐม เป็นต้น นอกจากกิจกรรมการผลิตแตนเบียนแล้ว ยังมีการแปรรูปผลผลิตมะพร้าวน้ำหอม และการทำน้ำตาลมะพร้าว โดยการลงพื้นที่ทั้ง 4 แห่ง มีนางลัคนาพงษ์พาณิชย์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาคร ร่วมลงพื้นที่แปลงเกษตรกรด้วยทุกแห่ง